สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีธนู วันนี้โหรรีวิว 59 นะคะ มาดูดวงประจำวันที่ 16 ถึง 31 มกราคม 2568 ค่ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดเบอร์ไลน์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเห็นไลน์แล้วตอบกลับไปนะคะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ มีดาวย้ายดาวพุธย้ายเข้าสู่มังกรค่ะ อังคารย้ายเข้าสู่เมถุนค่ะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่มีนค่ะ และก็เกตย้ายเข้าสู่กันนะคะ อังคารพฤหัสและมฤตยูพักนะคะ แล้วก็ดาวพุธกับดาวเสาร์เสิร์ชนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ซึ่ง คุณลัคนาราศีธนูนะคะ เจ้าเรือนคือดาวพฤหัสบดี ซึ่งมีมฤตยูเขากุมลัคนาอยู่นะคะ ซึ่งธนูนะคะในเดือนนี้นะคะ อาจจะทุกข์ใจเรื่อง ง่ายๆดีกว่านะคะ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าเพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะ แต่น่าจะเป็นเพื่อนฝูงและการเดินทางมากกว่า ถ้าการเดินทางก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ ในช่วง หลัง ครึ่งหลังของเดือนมกราคมนะคะ เพราะว่ามฤตยูเขาก็กุมลัคนาอยู่นะคะ ไอ้กุมดาวตนุรักษ์อยู่ ซึ่งดาวตนุรักษ์ก็พักแล้วมฤตยูก็เขาก็พักนะคะ แล้วก็อยู่ในภพอรินะคะ ซึ่งอาจจะมีปัญหาให้คิดหนักอยู่เหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่ให้เข้ามาแก้ไขนะ แล้วก็ตัวเองก็รู้สึกเบื่อๆนะคะ แล้วรู้สึกผิดหวังนะคะในบางเรื่องนะคะ แต่นี้ดาวอังคารตกมรณะนะคะ อาจจะมี ลูกน้องนะคะลาออกนะคะ คนที่มีลูกน้องบริวารหรือว่า เขาเรียกว่า ลูกหลานบุตรหลานหรืออย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีการเดินทางค้างคืนนะคะที่อื่นนะคะ หรือว่า ลูกหลานเนี่ยอาจจะมีอาการเจ็บป่วยต่างๆนะคะ หรือว่าถ้าไม่ใช่ลูกหลานก็อาจจะเป็น เขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ ก็อาจจะมีอาการ เจ็บป่วยหรือว่ามีการอาการป่วยนะคะ ดาวเกตอยู่ในลาภะนะคะ คือลาภผลก็ยังมีอยู่ ดาวเกตช่วยเรื่องเกี่ยวกับลาภผลต่างๆนะคะ ซึ่งอาจก็จะมีเซนส์นะคะอยู่นะคะ แล้วก็มีการเจรจาต่างๆที่ได้ดีนะคะ ซึ่งก็ในเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นการหาเงินนะคะ มีการเขาเรียกว่าทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ การเจรจาเรื่องการเงินนะคะ ซึ่งก็ต้องระวังเรื่องการเจรจานิดหนึ่งนะคะ ใช้คำพูดที่มันชัดเจนก็จะได้เรื่องก็จะได้ผลดีนะคะ เพราะว่าเราจริงๆแล้วว่าดาวอังคารเขาเป็นนิดอะเนาะ แต่ว่าเขาก็พักอยู่ ซึ่งมันก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ว่าพุธเสิร์ชพุธเดินดีเจรจาเรื่องการเงิน หรือเจรจาเกี่ยวกับที่ไกลการลงทุนหรือว่ากับผู้ใหญ่นะคะ ซึ่ง กับผู้ใหญ่ที่อยู่ทางไกล หรือว่าเจรจากับต่างประเทศนะคะ ให้ผลดีกับเจ้าชะตานะคะ ซึ่งก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะก็ที่บอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ แล้วก็เพื่อนฝูงซึ่งอาจจะมีการหนักใจเรื่องการเงิน ในช่วงที่คุณเจรจาอยู่นะคะ ก็ต้องพูดจาให้ชัดเจนในเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะคะ แต่การ แต่มันก็มีเขาเรียกว่ามันสามารถที่จะจบได้นะคะใน ปลายก่อน ในช่วงมกรานะคะช่วง ต้นเขาเรียกว่าในช่วงมกรา16-31 มกรามีโอกาสที่จะจบได้เกี่ยวกับเรื่องการเงินถ้ามันมีเรื่องติดขัดอยู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยววันที่คนธนูควรระมัดระวังนะคะก็จะเป็นวันที่23 24 25นะคะ แล้วก็มีแค่3วันนะคะที่ควรระมัดระวังนะคะครึ่งเดือนหลังนะคะ ซึ่งของธนูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะถ้าอยากสนับสนุนช่องนะคะก็สามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปค่ะหรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ